ครับครั้งหนึ่งอาจารย์ของผมเคยกล่าวไว้นะครับว่าในทางการแพทย์เนี่ยไม่มีอะไรแน่นอน 100% การผ่าตัดก็เช่นกันนะครับบางครั้งก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราต้องทำการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าโดยอาศัยประสบการณ์ของเรานะครับแล้วก็สิ่งที่ได้รับการเรียนรู้มาวันนี้ก็เช่นกันนะครับผมกับคุณหมอพันศักดิ์ก็มาทำการผ่าตัดใส่แกนองคชาตเทียมนะครับโดยที่ผมเป็นผู้ช่วยนะครับและคุณหมอพันศักดิ์เป็นผู้ทำการผ่าตัดทุกอย่างก็เริ่มต้นด้วยขั้นตอนมาตรฐานนะครับการปูผ้าการทำความสะอาดการเซตเครื่องมือ นะครับหลังจากที่เราเปิดแกนองคชาตนะครับเราก็ตกใจกันเลยนะฮะเพราะว่าเราพบกับเพื่อนเก่าของเราที่ไม่ได้เจอกันมานาน สำหรับผู้ที่ติดตามคลิปของผมนะฮะจะทราบดีนะฮะว่าภาวะผังผืดในแกนองคชาตเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเจอในคนไข้ที่เคยผ่าตัดใส่แกนองคชาตมาแล้วแล้วเกิดการติดเชื้อนะครับหรือว่าคนไข้ที่มีภาวะอวัยวะเพศแข็งค้างมาก่อนซึ่งในส่วนนี้คนไข้ก็จะให้ประวัติกับเรามาก่อนแต่คนไข้รายนี้เขาไม่ได้ให้ประวัติตรงนี้กับเรามา เรามาเจอกันโดยที่หน้างานเลยนะต้องตัดสินใจทำกันเดี๋ยวนั้น ส่วนด้านในขององคชาตจะถูกแทนที่โดยผังผืดนะฮะทำให้ไม่มีพื้นที่สำหรับการวางแกนลงไปเลย นะครับตรงจุดนี้เราต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการแก้ไขเหตุการณ์ซึ่งเราเตรียมเครื่องมือพวกนี้พร้อมไว้อยู่แล้วนะครับประกอบกับผมเองก็พอจะมีประสบการณ์ในการทำเคสเหล่านี้มาบ้าง ก็ใช้เวลาในการผ่าตัดมากกว่าปกตินะครับเคสนี้ทำกันไปเกือบ3ชั่วโมงสุดท้ายเราก็สามารถวางแกนองคชาต Coloplast Genesis ได้นะครับ หลังผ่าตัดเพื่อความแน่ใจนะครับผมได้นำคนไข้ไปเอ็กซเรย์ดูตำแหน่งของแกนนะครับว่ามีการไขว้กันนะครับหรือว่ามีการหลุดตำแหน่งของแกนไหมก็พบว่าอยู่แต่แกนทั้งหมดอยู่ในตำแหน่งที่ปกติดีครับคนไข้มีอาการปวดมากกว่าปกติครับต้องยอมรับจุดนี้เพราะว่าเป็นการทำในเคสที่มีความยากนะครับใช้เวลาในการทำนานแต่ก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับติดตามชมคลิปต่อไปได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ